ฮัลโหลสวัสดีน้องๆทุกคน วันนี้มาเจอกับแก๊งของเล่นนะคะ เราจะมารีวิวของเล่นทั้งหมดนี้กัน มาดูกันเลยมีตัวอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยไดโนเสาร์คอยาว นี่คอยาวๆ สองหัวด้วยนะ นี่ไดโนเสาร์สองหัวคอยาว มาดูตัวต่อไปกันเลย เป็นพี่ ควาย buffalo โอ้โห ควายติด speed ควายติด ควายติด speed ควายติด speed ไม่ชนไปหมดทุกตัวเลย มาดูเจ้ามังกรเขียว พี่มังกรสีเขียวของเรา นี่ โอ้ใกล้แล้วนะคะ มาดูเจ้าคอยาวดีกว่า สีส้ม orange นี่ ตัวนี้ เป็นเจ้า ไดโนเสาร์ตัวสั้นนะคะน้องๆ ตัวสุดท้ายเป็น elephant โอ้โห นี่เกิดการชุลมุนขึ้นน้องๆ โอ้โห วุ่นวายจริงๆเลย นู่นมีพี่วัวด้วยนู่น ไดโนเสาร์ไปหาพี่วัว cow กันเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะน้องๆ ฝากน้องๆกด subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรากันนะคะ โอ้ บ๊ายบาย